โย สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Mobilelooper ทุกท่านกลับมาพบกับผมนัทโยในรายการรีวิวแนะนำเกมมือถือน่าเล่นนะครับ แล้ววันนี้ก็เป็นเกมใหม่จาก LINE นะครับ กับเกม Gundam Wars ครับ อันนี้จาก Bandai Namco นะฮะ แล้ว LINE ก็นำเข้ามา มีภาษาไทยด้วยเห็นไหมเขียนชัดเลยว่า Gundam Wars นี่เราก็ไปเริ่มกันเลยครับ จริงๆก่อนเข้าเกมมาครั้งแรกมันก็จะมีให้โหลด Data ประมาณ สามร้อย กว่าเมกครับ ส่วนไฟล์ขนาดไหนเดี๋ยวผมออกไปดูแล้วทิ้งข้อมูลไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ อันนี้ผมก็ลองเปิดเล่นมา สามสี่ ด่านครับ เพื่อปลดล็อกฟังก์ชันต่างๆ แต่ก็ยังปลดไม่หมดครับ อ่ะ เรามาดูกันเลย อันนี้ เนื่องจากช่วงนี้เรากำลังบ้ากันดั้มอยู่นะครับ เจอเกมที่เป็นกันดั้มก็เลยต้องจัดซะหน่อย อันนี้คือทีมเรา ก็มาดูที่ไปดูการเล่นก่อนเลยดีกว่า อย่าเพิ่งมาดูคำสั่งเลยครับ อันนี้ผมแบบว่าเข้ามาเล่นไปสามด่าน แต่ว่ายังไม่กดรับของรางวัลครับ มันจะมีให้เรารับเพชรเพื่อไปเปิดกาชาปอง แต่เรามาดูความเกลือของเกมนี้กันด้วยนะ <laughs> มาอันนี้ ก็มาถึงด่านที่สี่ครับ นี่กันดั้มก็จะเป็นในรูปแบบ เอส ดี นะครับ หรือ Super Deform หน้าตาน่ารัก ผมชอบอยู่แล้วครับ ผมยังซื้อมาครบเลย นี่เราก็จัดทีมไปครับ แล้วก็ไปบุก โอ้ย ขอโทษครับ <laughs> นี่เป็นภาษาไทยเลยนะ ก่อนเริ่มเกมอ่ะ มันจะมีให้เลือกหลายภาษาเลย เป็นพวกจีน ญี่ปุ่น อะไรพวกนี้ฮะ นี่ในฉากการเล่นก็ไม่มีอะไรมากครับ จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับพวก Dot Arena ที่มันจะโจมตีแบบ auto เอง และ skill เต็มเมื่อไหร่ก็กดใช้นะครับ โดยหลอดเหลืองๆ หลอดฟ้าจะเป็น เอช พี ของกันดั้มเรานะครับ แล้วก็ลูกเล่นก็คือเราสามารถเลื่อนลงเลื่อน เขาเรียกว่าอะไร เปลี่ยนแถวได้นะครับ ว่าจะไปให้กันดั้มเราอยู่แถวหลังหรือแถวหน้า นี่ฮะ เราก็เอาตัวสายบู๊เราไปอยู่แถวหน้า เป็นเหมือนตัวแท้งตัวแท้ง นี่ skill เต็มแล้ว จริงๆ ขวาล่างตรงนี้ก็จะมี auto แล้วก็ fast forward นะครับ ถ้าใครรีบก็แตะไปทีหนึ่งก็ได้มันจะเร็วขึ้น เนี่ย auto ปุ๊บใช้ skill เองเลย ผมเอาเดสไซส์เป็นแนวหน้านะครับผม นี่ Online Strike ใช่ป่าวมันอ่านว่า Online Strike ป่ะอ่านว่า Strike ร่างแรกครับ ตรงนี้เป็นมือใหม่กันดั้มนะครับ กำลังไล่ศึกษาอยู่ เริ่มติดฮะ นี่ก็ผ่านด่านก็จะได้ของ ได้ไอเทม ได้ อี เอ็กซ์ พี ได้เงินอะไรพวกนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากเล่นง่ายๆ เน้นมาที่ตัวกันดั้มครับ มาดัดปรุงดัดแปลงให้มันแข็งแกร่ง แล้วก็เปิดกาชาเอาตัวเท่ๆมาเล่นฮะ เมื่อกี้ผมปลดล็อกฟังก์ชันใหม่ได้ นั่นก็คือการดัดแปลงครับ อันนี้มันจะให้เราดัดแปลง โอ้ แท็บไปที่ดัดแปลงนะ นี่ครับ ปลดล็อกดัดแปลงได้แล้ว อืม ให้เราใส่ออโต้เลยฮะ อ๋อ ก็จะเอาพวกชิ้นส่วนที่ได้เป็นของรางวัลตามด่านมาครับ ใส่เข้าไป อือใส่แล้ว ดัดแปลง ก็จะเป็นการเพิ่มพลังให้กันดั้มนะครับ โอ้ แถมได้ skill ใหม่ด้วย แข็งแกร่งขึ้นแล้วครับ โอ้ นี่อยู่ในช่วงสอนอยู่นะครับ เบื้องต้น skill skill ก็สามารถอัพได้ ทำการดัดแปลงแล้วก็อัพ skill นะครับ อันนี้อัพถ้าดาบ saber ไปใช้เงินหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเหรียญ เราสามารถกดดู skill ได้ด้วยนะครับ ตรงนี้มันจะมีให้ play ดูว่า skill มันจะเป็นยังไง โอ้ย อัพปืนยิง ยิงสามตัวรวด Hyper Bazooka แต่ตอนนี้เรายังไม่มีนะครับ เรามีแค่ skill สองเอง เราต้องดัดแปลงไปเรื่อยๆมั้ง โอเค เนี่ยครับ ต้องปลดล็อกเวอร์ชันสี่ เวอร์ชันเจ็ด น่าจะเป็นต้องอัปเกรดไปสี่ครั้งหรือเจ็ดครั้งหรือเปล่า อ่า แล้ว skill เป็น เอช พี นะครับ อัพได้แค่สิบครั้งด้วย โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันว่าเมนูคำสั่งมีอะไรบ้างนะครับ จริงๆมันเล่นง่ายอยู่แล้วแหละ เพราะว่ามันมีภาษาไทยให้ขนาดนี้ ด้านซ้ายบนของเราก็จะเป็น ไอ ดี ชื่อ ไอ ดี แล้วก็เป็นเลเวลเรานะครับ อันนี้ล็อกอินผ่าน LINE เพราะว่ามันเป็นเกมของ LINE ครับ ก็จะใช้ Account LINE เลย นี่มีให้การตั้งค่าปรับเสียง ตั้งค่าภาษานี่ครับ อ๋อมีสี่อันให้เลือกครับ ไม่รู้นี่ภาษาอะไรบ้างเนี่ย ญี่ปุ่นหรือจีนหรืออะไรบ้างครับ โอเค ตรงนี้ไม่มีอะไรเนาะ แล้วก็เพชรครับ เพชร เพชรสีแดงนี่เอาไว้เปิดกาชา ด้านบนนี่นะที่ติ๊กเนี่ยรัวๆ เงินก็เอาไว้อัปเกรดต่างๆครับ ส่วนนี้คือค่าพลังงาน Energy เอาไว้ใช้ลงดันครับ ตรงขวาตรงนี้ก็จะมีแจ้งเตือนมีคำสั่ง คำสั่งก็คือพวกภารกิจครับ ที่เราทำผ่านด่านแล้วก็มากดรับรางวัล รับทั้งหมดได้เลย ก็จะได้เงินเอาไว้ดัดแปลงครับ รวมไปถึงของรางวัลต่างๆ อ่ะ ต่อมาครับของของขวัญ นี่แหละ เดี๋ยวเราลองรับดูว่าเราจะได้เพชรเขาไหม โอ้ อะไรเนี่ย ยุย นี่มีคีระยามาโตะให้เราด้วยครับ นักบิน รับทั้งหมดเลยแล้วกัน โอ้ได้แปดสิบเจ็ดไม่ครบฮะ รับทั้งหมดอีก ครบป่ะ เอาให้ครบร้อยครับ เฮ้ย ครบแล้ว เนี่ยรับให้หมดเลยครับ ของรางวัล อันนี้ ของชดเชยสำหรับอะไรครับ เดี๋ยวเราลองเปิดดูครับ น่าจะเป็นเปิด อ้าว ข้อมูลล้มเหลวทั้งนั้น โหลดใหม่ <laughs> ไม่เป็นไรเรารอได้ครับ จะไปเปิดกาชากันเลย อ่ะ สัญญาณไม่เสถียรอีก สงสัยเน็ตจะหลุดครับ โอเคครับ กลับมาแล้ว กลับมาสู่เกม แล้วเมื่อกี้เปิดหายไปเลยกล่อง กล่องหายไปเลย นี่อะไรเนี่ย อ๋อ เป็นพวกกล่องไอเทมเฉยๆครับ ไม่มีอะไรมาก มา มาไล่ดูคำสั่งกันต่อนะครับ เพื่อนก็คือ แอดเพื่อนนั่นเองครับ โอ้ มีเพื่อนเล่นด้วยครับ ไอ้แบงค์เล่นด้วย แล้วก็คลังเก็บของครับผม ก็จะเป็นคลังเนี่ยแหละ มีชิ้นส่วน มีพิมพ์เขียว ร้านค้า เหรอ ร้านค้า อี เอ็กซ์ อ๋อ ไปซื้อพวกไอเทม ตั๋วกาชาปอง สามดาวแน่นอน สี่ดาวแน่นอน โห ต้องไปหาแต้มมาจากไหนเนี่ย โอเค ใช้แต้ม อี เอ็กซ์ ซึ่งน่าจะได้จากการประลองนะครับ มาต่อมาครับ unit unit ก็คือคลังกันดั้มเรานั่นเอง นี่ครับ ตอนนี้เรามี เดสไซต์ เข้ามาดูในนี้ได้นะครับ ก็มาดูว่ามันทำอะไรได้บ้าง โจมตีแนวหลังห้ามฟื้นฟูหลีกเลี่ยงความเสียหายเล็งตัวให้พีต่ำนี่ครับ status กดดูข้อมูลสมรรถนะได้ นี่ลักษณะพิเศษมีบอกหมดครับ มาจากซีรีส์ไหน อัพเลเวลก็ นี่ครับบวกไปแล้วก็ใช้ ไอเทมที่ได้มาเมื่อกี้ มีห้าชิ้น ลองใช้หนึ่งชิ้นบวกปุ๊บ นี่ครับเลเวลกระฉูดหนึ่งเลเวล โอ้โห อัพมาเลเวลกว่าๆเองนะ ต่อมาครับ อ่ะยังไม่หมด มันจะมี ตรงไหนอีก นี่มีนักบินขึ้นขับด้วยครับ เราสามารถเลือกนักบินมาขับกันดั้มได้ด้วย นักบินก็จะมีผลด้วย เพราะว่านักบินจะมี skill เนี่ย เห็นไหม ตัวนี้สู้ประชิดไม่เก่งความแม่นยำอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปครับ มีคิระยามาโตะครับผม เพิ่มคีเพิ่มครี เดี๋ยวให้คีระไปขับสไตล์ครับ นี่เดสไซขับกันดั้มวิง ใช่ป่ะ ดับเบิลยู แซด กันดั้ม ไม่รู้อะเข้าขับไปก่อนแล้วกัน นี่มันก็จะส่งผลนะครับให้ กันดั้มเราเก่งขึ้น นี่ก็เป็น skill ที่เมื่อกี้มันสอนไป ข้ามไป นี่คือนักบินครับ อ่ามีมีฝึกพิเศษนักบินด้วยต้องรอปลดล็อกครับผม อ่า level up นักบิน สไตล์ก็จะโจมตีไกลดีขึ้น ปลดล็อกเมื่อสองดาว โอ้โห เกมนี้ดูรายละเอียดเยอะนะครับ ต้องมีอัปเกรดอะไรด้วย ฝึกพิเศษ ปลดประจำการน่าจะเป็นการทิ้งครับ ก็เป็นภาษาไทยลองค่อยๆอ่านดูแล้วกัน ลองเข้าเข้ามาลองดูว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปซัดกาชากันแล้ว ยานรบ ก็เป็นยานที่อยู่ข้างหลังจะคอยช่วย support เรานะครับ ถ้ายานเรา แตกก็น่าจะแพ้เลย มาเรียบร้อย ต่อมาครับอันสุดท้าย กาชา ตอนนี้นะ มันจะเป็น ช่วงของอีเวนต์มีแบนชีนอน Destroy Mode ที่เราเพิ่งต่อกันไป เป็นกันดั้มกันดั้มซีรีส์เนี่ย ยู ซี นะครับ ผมยังไม่เคยดูเลยยูนิคอร์นนะครับ นี่มีบอกด้วยนะว่าตัวนี้เก่งยังไง แถมตรงนี้ครับ มีให้ดู skill ด้วย ว่า skill เป็นยังไง โอ้โห ตีหมู่ด้วย แล้วก็อัดตัวหน้า โหเทพว่ะ ยูนิคอร์น โอ้ ชินันจู ไหนดูชินันจูหน่อยครับ ที่โจมตีหมู่ เฮ้ย มาเปิดเลยดีกว่าสิบครั้ง เขาบอกว่ามีโอกาสได้ตัวจากในซีรีส์นี้ เยอะขึ้นนะครับ ก็มาดูกันว่าจะได้อะไร สิบเอ็ด สิบเอ็ดครั้ง ไม่รู้ว่าสูงสุดกี่ดาวฮะ น่าจะสี่ดาว เกลือไม่เกลือ เกลือไม่เกลือ ไม่ skip นะครับ เราค่อยๆดูกันอย่างช้าๆ เฮ้ย cushion ใครมา โอ๊ยโอ๊ย มีสีทองมาตัวหนึ่ง สีเงินกี่ดาววะเนี่ย โอ้ย พวกธรรมดา อุ้ย มีสีทองสองตัว ชินันจู ไม่ใช่ครับ ซาซาบิ ใช่ป่ะ ไม่ใช่ซาซาบิด้วย จ้าจ้า หุย สีทอง ใครวะเนี่ย ดาวเดียว ดาวเดียวก็ได้เหรอ โอ้โห ใคร กันดั้มโรส โอ้โห รู้สึกว่าจะเกลือแล้วครับ <laughs> โอ้ย บาดเจ็บ เฮ้ย อะไรอะ อาริอัสกันดั้ม ประเภทโจมตีชำนาญด้วยลำแสงบีม โอ้โห ได้สามดาวมาสองตัวครับ เสียใจมาก เราได้กันดั้มเท่ๆมาแค่ตัวเดียวคือไออาร์ลอสนี่ ปวดใจครับ ปิดไปก่อน โอเค ไปดูกันครับว่ามันทำอะไรได้บ้าง ไม่ได้ตัวหน้าปกเลย ได้ยูนิตใหม่มาเพียบครับ จริงๆมันก็อัพดาวเองได้นะ ตัวนี้เก่งไหม เข้ามาดูนะครับ ดูที่ข้อมูล เอ็ม เอส ดูตัวนี้ดูตัวนี้ โห พลังก็ไม่เยอะนี่หว่า อยู่จากภาคไหนเนี่ย เข้าไปดูนะครับ กันดั้ม ดับเบิลโอ เหรอ ซีรีส์ ดับเบิลโอ นะฮะ โอเค เอานักบินใครมาขับดี ดับเบิลโอ เราไม่รู้จักอะฮะ เอาอันนี้ไปขับแล้วกัน นี่มันกันดั้ม W นี่ไงกันดั้ม ดับเบิลโอ ไปขับไปเลยฮะ ไปลุยต่อ ภารกิจ นี่ก็เป็นแมปทั้งหมดนะครับ ซึ่งตอนเนี้ยช่วงแรกๆอยู่เราก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆเพื่อปลดล็อกคำสั่งต่างๆเนี่ยจะมีปลดล็อกยืมตัวผู้นำปลดล็อกเนื้อเรื่อง ปลดล็อกภารกิจรายวันร้านค้า โอ้ต้องรอด่านที่ยี่สิบถึงจะปลดล็อกสนามประลองครับ แล้วก็ฝึกพิเศษนักบินยี่สิบห้า ดูนิวแมปก่อนครับ ทัวร์แมปโอ้โหยาวมาก เยอะมากครับ ต้องเล่นไปไกลกว่านี้ เดี๋ยวเราลองไปเล่นกันดูก่อน จัดทีมไปใหม่ครับ เอาอันนี้ออกไป อยู่ไหนอยู่ไหนตัวใหม่เรา ไอ้คนขับกลัวๆไปก่อนไอ้ตัวนี้เรายังไม่ได้ลงเลย ต้องหาทางลงให้มันครับ จัดไปชุดนี้แหละ ชุดใหญ่ไฟกระพริบ ไม่ได้สี่ดาวเลยนะครับ สงสัยเป็นสี่ดาวจะแบบเป็นตัวแรโคตรๆ เกมนี้ก็ดูมีรายละเอียดเยอะนะครับ มีทั้งแบบเก่งรอบด้าน แบบตัวป่วน ตัวฟื้นฟู ตัวฮีล ตัวสนับสนุนอะไรเงี้ย จัดทีมซีซัวเน้นแต่บุกอย่างเดียวไม่ได้นะครับ แล้วก็ไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้เราได้กันดั้มสามดาวมาโหดเยอะเลยครับ น่าจะผ่านด่านได้สบาย เฮ้ย จะตาย จะตาย ถอยก่อน ถอยหลังไปก่อนครับ นี่ จุดเด่นของเกมนี้ครับ ถ้าตัวไหนจะตายเราก็สามารถย้ายไปอยู่ข้างหลัง แต่ว่าย้ายไปบางทีมันก็จะมีบอสกันดั้มบางตัวมันจะโจมตีแถวหลังอะไรเงี้ย ก็ดูไม่ได้แบบว่าเป็นเกมกวกๆที่แบบเล่นไปเรื่อยๆ ออโต้ยาวๆนะครับ ต้องจัดทีมดีๆด้วยจริงๆ นี่ด่านเจ็ดมาอีกสักด่านหนึ่ง ระบบการเล่นก็คงมีประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรมาก อัปเกรดหุ่น หาหุ่นดีๆ แล้วก็หาคนขับเก่งๆครับ อัปเกรดคนขับ มันจะทำให้ทีมเราแข็งแกร่งขึ้นครับ ต้องอัปเกรดเยอะๆ จะได้มี skill ใหม่มานะฮะ อ่ารอบนี้เดี๋ยวเราขับเองดีกว่า ต้องเล่น speed หน่อยจะได้เร็วๆ แถวหน้าสี่ตัวเลยนะครับ สายบู๊หมดเลย อืมอืม บูโหด บูโหด เทสายเกียรติเต็มครับ จัด skill หน่อย
容赦はしない。
ทำไมเดซไซส์ผมจะตายอย่างเดียวเลย ถอยก่อน ยืนแถวสองไป บีมไปบีม โอเค จริงๆอยากเล่นสนามประลองให้ดูนะครับ แต่ว่ามันอีกนานเกินไป ยังไงก็ลองไปเล่นต่อกันดูครับ น่าจะไม่มีอะไรมาก นี่เข้าภารกิจอีเวนต์ก่อน ก็ต้องรอด่านสิบก่อน น่าจะไว้ล่าพวกนี้ได้ เข้าไปล่านะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอ จบการรีวิวเกม LINE Gundam Wars เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผม ใครที่ชื่นชอบการรีวิวเกมแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยให้กำลังใจกันได้ครับผม ก็อย่าลืมกด Subscribe Channel Mobilelooper ด้วยเพื่อรอติดตามคลิปใหม่ๆจากผม ส่วนรายละเอียดตัวเกมแล้วก็หน่วยความจำที่ต้องใช้นะครับ ก็อยู่ใต้คลิปแล้ว ลองดูกันแล้วกันครับ วันนี้ขอขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย